เราจะขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
เราจะรักกันนานไหม
ไม่นาน
Cut โอ้โห ดับดับดับไฟก่อน พระเอกกับนางเอก นางเอกก็ต้องบอกดิว่าเราจะรักกันนาน
เออ
เข้าใจไหม
ค่ะค่ะนางเอก
อ่าไม่ได้พูดอย่างนั้นนานอ่ะจุดใหม่ นานว่างี้เด้อ
นาน
เออ จุดใหม่อ่ะเราสัญญาว่าใหม่เลย
สัญญาว่า
take สอง take สอง action
เราจะสัญญาว่า
ว่า
เราจะรักกันนานไหม
นาน
แล้วเราจะรักกันสักนานสักเท่าไหร่
สิบสอง
เท่าไหร่นะ
ห้า ห้าวัน
Cut โอ้โห นี่ นานอะไรห้าวันล่ะ
มันนานแล้วเหรอ
ดับก่อน นานตลอดไป
นานตลอดไป
อ่า เอาใหม่นะ รักกันนานไหมนาน
อ่า
นานสักเท่าไหร่ตลอดไป อ่า
มีหน้าต่างนั่งอะไรเนี่ย
อ๋ออ่ะ take ที่สาม action
เราขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
เราจะรักกันนานไหม
นาน
แล้วเราจะรักกันนานสักเท่าไหร่
นานที่สุด
แล้วเราจะทะเลาะกันไหม
ไม่เลาะ หรือก็ต่อยหน้าเธอ
Cut cut โอ้โห ไม่ทะเลาะแล้วจะไปต่อยหน้ามันทำไมล่ะ
เออ
ไม่ต้องต่อย ไม่ไม่ทะเลาะ
ฉันไม่ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะ
มันมาเลาะอีกแล้ว
ไม่ทะเลาะแล้วไปต่อยหน้าเขาทำไม ฮะ ไม่ทะเลาะจะทะเลาะกับผมไหมฮะ คุณจะทะเลาะกับผมไหมเอาไหม
อืม
ทะเลาะกับผมไหม
ทะเลาะกับผู้กำกับเลยเนี่ย
แล้วก็ต่อยหน้ากลับเลย
อ้าว โอ้ จะต่อยหน้าผมซะงั้น ขออีกรอบเริ่มใหม่เลย ไม่ต้องทะเลาะ เราจะรักกันไม่มีไม่ทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันมีความสุข
จะมีความสุข
take ที่สี่ action
เรา มาสาบาน
สาบาน
ขอให้เรารักกันนานๆไหม
นาน
เราจะรักกันนานสักเท่าไหร่
นาน
เราจะทะเลาะกันไหม
ไม่นาน
Cut โอ้โห อะไรนานไม่นาน นานไม่นานอยู่เงี้ย เราจะรักกันนานไม่นาน
นาน
นาน
สักเท่าไหร่
เขา
ตลอดไป
ตลอดไป
เราจะทะเลาะกันไหม
รักกันอีกไหม
เราจะไม่เราจะรักกันดีๆ เราจะไม่ทะเลาะกัน
และ
เราจะอยู่ด้วยกันมีความสุขอะไรกัด กัดอะไรเนี่ย
ยุง
กัดอะไร
กระตากก็เนี่ย
กัดดาก กัดดากหรือกัดอะไร
หี
โอ้ เอาไหมเอา action take ที่ห้า
เรา ขอสัญญาว่า
สัญญาว่า
เราขอสาบานว่า
ว่า
เราจะรักกันนานไหม
นาน
เราจะรักกันนานสักเท่าไหร่
รักเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่ล่ะ ตลอดไปสิ
รักกันตลอดไป
ดับ จุดไหมรักกันตลอดไป
รักกันตลอดไป
อ่ะ take ที่หก action
โอ้ย
จะมีที่นั่งด้วย
เรา มาสาบานว่า เราจะรักกัน นานไหม
ไม่นาน
นานนาน cut cut นานนาน นานสิ
นาน
เออสักเท่าไหร่ตลอดไป
ก็รักกันตลอดไป
อ่ะ
โอ้ยุงยุงกัด
อ่ะพร้อมจุด take ที่เจ็ด action
หันไต่ยุงกัดติดตุด้วยเนี่ย
เรามาสัญญาสาบานว่า
สวันว่า
เราจะรักกันนานไหม
นาน
เราจะรักกันนานสักเท่าไหร่
นาน
นานเท่าไหร่ล่ะนานเท่าไหร่ล่ะ
ขอสัญญาว่า
เออ ตลอดไป
รักกันตลอดไป
เราจะรักกันนานไหม เราจะรักกันนานไหม
เออเอออยู่
เราจะรักกันนานไหม
ไม่นาน
นานสิเราจะรักกันนานไหม
นาน
เราจะรักกันนานสักเท่าไหร่
นาน
ตลอดไป
รักกันตลอดไป
เอาใหม่นะเราจะรักกันนานไหม
ไม่นาน
นานไม่นานนี่ รักกันนานเท่าไหร่ ตอนนี้กูเริ่มนานแล้วเนี่ยนานแล้วนะเนี่ย
เริ่มจะนานแล้วเนี่ย
เริ่มจะนานแล้ว เราจะรักกันนานไหม
นานกว่านู้
เราจะรักกันนานไหมใกล้จบแล้วเร็วๆฉากเดียว เราจะรักกันนานไหมนาน
นาน
นานสักเท่าไหร่
นานสักเท่าไหร่
ตลอดไป
รักกันตลอดไป
เราจะรักกันนานไหม นาน
นาน
นานสักเท่าไหร่ตลอดไป
รักกันตลอดไป
อ่าเราจะทะเลาะกันไหม เราจะรักกันดี
เจ็บตีน
โอ้ยไม่มีเจ็บตีน
คัน
โอ้ยเอามา นานตลอดไปก๊อปมา ซีนที่เก้า action
เค
ขอตาก่อน
เราจะมาสัญญาว่า
สัญญาว่า ขอตาก่อน
เราจะรักกัน นานไหม
ไม่นาน
นาน cut cut
รักกันตลอดไป
เอาไหม นาน
นาน
เออ
นานเท่าไหร่
ตลอดไป
รักกันตลอดไป
action take ที่สิบ
เราจะมาสัญญาว่า เราจะรักกันนานไหม
ไม่นาน
cut นาน
นาน รักเธอตลอดไป
นาน
นาน
ตลอดไป
รักเธอตลอดไป
ไม่
โอ้ยแผ่นตายแล้วก็เจ็บตีนด้วยเนี่ย
สิบเอ็ด action
เราจะมาสัญญาว่า เราจะรักกันนานไหม
ไม่นาน
cut นานนาน ไม่นานอะไร โอ้โหคุณชั่วโมงแล้วเนี่ย นาน
นาน
ตลอดไป
รักเธอตลอดไป
เออ
ขอนั่งไว้ไม่มีโต๊ะดิ
มา
มามีโต๊ะ
โอ้ย เอ้ย
โอ้เลยเลยขวาเจ็บตูดด้วยเนี่ย
เออเออเออสิบสอง action
เออเมม ลมปิดได้ปะ
เรา เราจะรักกันนานไหม เราจะรักกันนานไหม
นาน
เราจะรักกันนานสักเท่าไหร่
รักเธอตลอดไป
เราจะ ทะเลาะกันไหม
ไม่ไม่เลาะ
โอเค ตักปักเลย action
ปัก